บอกเลยว่าวันนี้นะคะจะหายกังวลใจด้วยสิ่งนี้นั่นก็คือดินสอแท่งละแค่3 บาท สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง easybio นะคะ วันนี้ก็อยู่กับครูฝ้ายเช่นเคย ช่อง easybio ของครูฝ้ายก็จะติวชีวะกันอย่างเน้นๆ เทคนิคการเรียนต่างๆ มากมาย และรวมถึงกำลังใจดวงน้อยๆ อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งในวันนี้บอกเลยว่ามีหลังไมค์มาแบบเยอะมากๆ
ครูฝ้ายคะหนูแบบเตรียมตัวไม่ทันหนูอ่านไม่ทันแน่เลยหนูยังไม่ได้เริ่มทำข้อสอบนู่นนี่นั่นโอ้ปวดหัวแม่ไม่ให้เลือกคณะนั้นคณะนี้
บอกเลยว่าวันนี้นะคะจะหายกังวลใจด้วยสิ่งนี้นั่นก็คือดินสอแท่งละแค่3 บาท เฮ้ยมันจะหายได้ยังไง ดินสอแท่งเดียวกับความกังวลต้องคอยติดตามนะคะในคลิปนี้เลย บอกกันเลยนะคะว่าคลิปนี้ไม่ได้เหมาะกับแค่นักเรียนนะคะเหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยบอกเลยว่าทำตามวิธีการในคลิปนี้ได้แน่นอน ความกังวลใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เหมือนแบบโซ่ตรวนเนาะคอยฉุดรั้งไม่ให้เราแบบ จะก้าวต่อไปหรือว่าจะ move on ไปได้นะคะ ถ้าเราไม่สลัดมันทิ้งหรือไม่มีวิธีการเคลียร์มันให้ถูกวิธีเนี่ยรับรองว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็จะคอยกังวลใจกับสิ่งที่อยู่ในใจเราเสมอนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มในขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าในตอนนี้นะคะให้ทุกคนเตรียมกระดาษนะคะไว้หลายๆแผ่นเลยนะคะประมาณ 4-5 แผ่นเตรียมไปเลยค่ะแล้วก็ดินสอนะคะ เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะให้เอากระดาษแผ่นแรกออกมาเนาะแล้วก็เขียนทุกอย่างลงไปเลยค่ะที่เป็นความกังวลใจทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็น
งานการบ้านที่ยังไม่ได้ทำ deadline ที่เจ้านายสั่งมาว่าต้องให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ต้องโทรนัดหมอฟันนะจะต้องไปซื้อของนะอะไรต่างๆของที่อยากซื้อแต่ยังไม่ได้ซื้อสถานที่ที่อยากไปแต่ยังไม่ได้ไปนะคะคนที่จะต้องไปคุยด้วยแต่ยังไม่ได้คุย
เขียนทุกอย่างลงไปให้หมดในกระดาษแผ่นนี้เลยนะคะอาจจะกดพอสวิดีโอไว้ก่อนแล้วก็ลองไปเขียนให้ครบให้หมดทุกอย่างจริงๆนะคะขอย้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนใหญ่โตแค่ไหนต้องเขียนให้ครบทุกอย่างที่อยู่ในใจจริงๆได้หมดเลยนะคะเรื่องงานเรื่องสุขภาพเรื่องการเรียนเรื่องในอนาคตต่างๆเขียนลงไปให้หมดเลยค่ะ หลังจากที่เราเขียนทุกสิ่งทุกอย่างที่กังวลใจงานอะไรที่ยังไม่เสร็จอะไรที่อยากทำอะไรที่กังวลไว้ในแผ่นแรกแล้วให้เตรียมกระดาษอีก4แผ่นนะคะโดยแผ่นที่1นะคะเขียนเป็นสิ่งที่ทำจบใน1ขั้นตอนค่ะแล้วเราก็เอาสิ่งที่เขียนรวมๆกันนะคะเอาออกมาอะไรที่จบใน1ขั้นตอนก็ให้เอามาเขียนในแผ่นนี้ยกตัวอย่างเช่นไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟไปจ่ายค่าสอบเข้าอย่างเงี้ยก็ให้เอามาใส่ในแผ่นแรกแผ่นนี้ค่ะ ต่อมาแผ่นที่2ก็คือเป็นสิ่งที่หลายขั้นตอนกว่าจะเสร็จนะคะยกตัวอย่างเช่นการทำรายงานนะคะการทำโปรเจกต์ต่างๆเนาะแล้วก็เอามาใส่ในแผ่นนี้แต่ไม่ใช่แค่เขียนว่าทำอะไรให้เขียนงานย่อยๆของงานนั้นลงไปด้วยนะคะให้ยึดหลักนะคะกินทีละคำทำทีละอย่างเนาะ อย่างเช่นการทำรายงานส่งอาจารย์เนี่ยเราเขียนหัวข้อเสร็จมันก็จะต้องมีหัวข้อย่อยๆเช่นเลือกหัวข้อการทำรายงานการหาข้อมูลนะคะการเตรียมข้อมูลการทำรูปเล่มเตรียม present ซ้อม present ให้เขียนขั้นตอนแต่ละขั้นตอนย่อยๆลงมานะคะเสร็จแล้วพอเสร็จแต่ละขั้นตอนก็ติ๊กถูกติ๊กถูกอย่างเงี้ยนะคะต่อมาแผ่นที่3เป็นสิ่งที่ทำเสร็จได้ภายในเวลาแค่2นาที บางทีอ่ะสิ่งที่เรากังวลใจยิบยิบย่อยๆอ่ะนะคะ มันทำจบได้แค่2นาทีนะเช่นการส่งอีเมลหาลูกค้านะคะการโทรนัดแบบคลินิกหมาคลินิกแมวทำหมันแมวเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยทำจบได้ภายในเวลา2นาทีอะไรก็ตามที่เป็นแบบนี้ให้เอาเขียนมาใส่ในแผ่นที่3ตรงนี้ค่ะต่อไปแผ่นสุดท้ายคือหัวข้อของสิ่งที่เราไม่สามารถ control ได้เราไม่สามารถที่จะไปบีบบังคับได้ให้เป็นไปอย่างใจเราเช่นกังวลเรื่องการถูกหวยกังวลเรื่องการจองบัตรคอนนะคะอันนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถ control ได้ก็ให้เอามาใส่ในแผ่นนี้หลังจากนั้นน่ะเราก็จะมีกระดาษตอนนี้นะคะสรุปคือ5แผ่นแผ่นแรกคือภาพรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่กังวลใจเขียนให้ครบให้หมดแผ่นที่2ก็คือแผ่นที่สิ่งที่ทำจบใน1ขั้นตอนแผ่นที่3ก็คือสิ่งที่หลายขั้นตอนกว่าจะจบแผ่นต่อมานะคะสิ่งที่จบได้ภายในเวลาแค่2นาทีนะคะแล้วก็แผ่นสุดท้ายก็คือสิ่งที่เราไม่สามารถ control ได้เลยนะคะเวลาที่เราเอากระดาษมาเรียงเราก็จะเห็นเลยว่าอ๋ออันนี้จบใน1ขั้นตอนเราก็ไล่ทำอ๋ออันนี้มีหลายขั้นตอนพอเราเห็นภาพรวมอย่างนี้แล้วมันจะลดความกังวลใจสังเกตเลยนะคะอะไรก็ตามที่อยู่แค่ในหัวของเรามันจะกังวลเสมอถ้ามันเขียนออกมาแล้วเราจะออฟมองภาพออกนี่ก็คือขั้นตอนที่จะทำให้ขจัดความกังวลใจได้เลยนะคะมันทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะรับรองว่าภายในแบบสมมุติ1เดือนนะคะเราทำทีนึง1เดือนเราทำทีนึงเนี่ยมันจะค่อยๆเคลียร์ขยะนะคะใจของเราก็ต้องได้รับการดีท็อกเหมือนกันดังนั้นเนี่ยลองเอาวิธีการนี้ไปใช้นะคะแล้วถ้าทำแล้ว work ยังไงนะคะมาคอมเมนต์บอกครูฝ้ายข้างล่างได้เลยนะคะเป็นกำลังใจแล้วก็อยากพูดคุยกับทุกๆคนนะคะไงครูฝ้ายฝากแชร์ไปถึงคนที่เราห่วงใยคนที่เรารักคนที่เรารู้สึกว่าเขายังมีความกังวลใจในชีวิตลองเอาคลิปนี้ให้เขาดูนะคะวันนี้ครูฝ้ายไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะวันนี้บ๊ายบาย